สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมีนาอีกครั้งนะคะ พอดีวันนี้เราจะมาแนะนำแป้งแต่งหน้าของ LADY AUDREY ให้สาวๆรู้จักกันค่ะ ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าแบรนด์ LADY AUDREY เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทางครอบครัวของเราทำนะคะอาเจกของเราเป็นคนทำค่ะ เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะเคยเห็นแป้งเด็กที่ทำจากแป้งข้าวยี่ห้อ Rice Care นี้นะคะ จะมี2ไซส์แล้วก็มี2กลิ่นค่ะ สีชมพูจะเป็นกลิ่นดอกไม้หวานๆ ด้วยความที่ทำมาจากแป้งข้าวนะคะ เวลาสูดดมเข้าไปก็จะไม่สะสมในร่างกายในปอดหรือว่าในร่มผ้านะคะ ไม่เป็นอันตรายค่ะส่วนเนื้อแป้งเนี่ยจะฝืดๆหน่อยนะคะ เพราะไม่ได้ใช้สารที่ช่วยทำให้ลื่น แต่เนื้อเนี่ยก็จะละเอียดแล้วก็ไม่บาดผิวค่ะ ผิวบอบบางสามารถใช้ได้ แล้วก็ไม่เกิดการระคายเคืองผิวนะคะ เด็กๆหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงก็ใช้ได้ค่ะ และคุณสมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่งของแป้งตัวนี้นะคะ ก็คือจะป้องกันความเปียกชื้นได้ดีค่ะ เราจะสาธิตให้เพื่อนๆดูโดยการนำแป้งเทลงไปในน้ำและเราใช้นิ้วจุ่มแบบนี้นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวแป้งเนี่ยไม่ได้ดูดน้ำเอาไว้เลย จะเอานิ้วคนยังไงก็ตัวแป้งเนี่ยจะไม่ได้ผสมกับน้ำจนกลายเป็นน้ำแป้งนะคะ ไม่สามารถนำไปเล่นสงกรานต์ได้นะคะ แป้งของ Rice Care และด้วยความที่ทางที่บ้านนะคะ เห็นคุณสมบัติของแป้งตัวนี้ว่าป้องกันการเปียกชื้นได้ดี แล้วก็ดูดซับความมันได้ดีนะคะ ก็เลยคิดทำเป็นแป้งเครื่องสำอางขึ้นมาค่ะ กลายเป็นแป้ง LADY AUDREY นะคะ จากนี้เราจะมาแนะนำสินค้าของ LADY AUDREY นะคะ เริ่มจากแป้งฝุ่นค่ะ แป้งฝุ่นจะมี2สี มี2ขนาด ขนาดใหญ่จะ 18 กรัม แล้วก็ขนาดเล็ก 6.5 กรัมค่ะ สีแรกจะเป็นแป้งฝุ่นกระปุกฝาชมพูนะคะ เบอร์ 001 ชื่อว่าสี Peach Parfait สีของเนื้อแป้งเนี่ยจะติดชมพูนิดๆค่ะ เหมาะกับสาวๆที่ผิวขาวหรือว่าผิวขาวอมชมพู ให้ลุคที่ดูกระจ่างใสค่ะ ส่วนแป้งฝุ่นสีที่2นะคะ เป็นฝาสีฟ้าเบอร์ 002 ชื่อว่าสี French Vanilla เนื้อแป้งฝุ่นจะมีสีอมเหลืองค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่สาวๆที่ผิวขาวเหลือง ไปจนถึงสาวๆผิว2สีเลยนะคะ ให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติค่ะ แป้งฝุ่น2สีก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ ส่วนคุณสมบัตินะคะ ก็จะเหมือนกับของแป้ง Rice Care ค่ะ แต่ว่าจะมีสีที่เหมาะกับการแต่งหน้ามากกว่าก็ตัวแป้งนะคะ จะป้องกันการเปียกชื้นได้ดีค่ะ แต่ว่าจะดูดซับเฉพาะความมัน สมมุติเวลาเราหน้ามันเหงื่อออกเนี่ย ตัวแป้งเนี่ยจะปล่อยให้ตัวเหงื่อของเราระเหยออกไปนะคะ ไม่ได้ซับเหงื่อเอาไว้ แต่จะดูดเฉพาะความมันบนใบหน้าค่ะ และเพราะว่าแป้งไม่ได้ดูดซับทั้งน้ำทั้งเหงื่อนะคะ ทำให้ไม่รู้สึกหนักหน้าค่ะ เมื่อกี้เราสาธิตเรื่องการป้องกันการเปียกชื้นไปแล้ว ทีนี้เราจะมาสาธิตเรื่องการดูดซับความมันบนใบหน้าให้ดูค่ะ จริงๆแป้งฝุ่นมีพัฟมาให้นะคะ แต่วันนี้เราขอใช้กับแปรงค่ะ เพื่อนๆพอเห็นกันไหมคะว่าหน้าที่มันๆเมื่อตะกี้นี้เนี่ย พอลงแป้งฝุ่นไปปุ๊บหน้าดูแมตต์ขึ้นมาเลย และเพราะแป้งตัวนี้ทำมาจากแป้งข้าวเจ้านะคะ มันก็จะดูดซับความมันได้ดีมากๆเลย แต่ว่าสาวๆที่ผิวแห้งเนี่ยก็อาจจะยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างเหมาะกับคนที่ผิวข้นไปทางมันมากกว่าค่ะ ก็นี่นะคะ เปรียบเทียบสองฝั่งระหว่างข้างที่ยังไม่ได้ทากับข้างที่ทาแล้ว ถัดมาเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ มีด้วยกัน 3 สีค่ะ เบอร์แรกเบอร์ 10 เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวขาวอมชมพู ถัดมาเป็นเบอร์ 20 สีแป้งจะติดโทนเหลืองนะคะ สีก็จะเข้มกว่าสีแรกนิดนึง และสีสุดท้ายเป็นเบอร์ 30 ค่ะ แอบมาเมาส์เล่นๆนิดนึงนะคะว่าเรารู้สึกว่าสีเนี้ยมันค่อนข้างโดดมาเข้มไปหน่อย ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีสีที่อยู่ระหว่างเบอร์ 20 แล้วก็เบอร์ 30 ค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ และนี่ก็เป็น 3 สีทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นตามสวอชนี้เลย ส่วนตัวตลับแป้งเนี่ย ตัวตลับจะเป็นสีชมพูเหมือนกันหมดค่ะ แต่เลขข้างหลังจะไม่เหมือนกัน วันนี้เราจะลองใช้แป้งผสมรองพื้นทุกสีให้เพื่อนๆดูนะคะ เริ่มแรกเราจะใช้เบอร์กลางค่ะ เป็นเบอร์ 20 จะลงให้ทั่วหน้าเลย เพื่อนๆจะใช้แปรงหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะขอใช้พัฟที่มันติดมากับตัวตลับค่ะ ส่วนวิธีลงแป้งเนี่ยเราก็ชอบใช้เหมือนในคลิปอื่นๆนะคะ คือเอาพัฟ warm ที่มือก่อนแล้วค่อยมาแตะที่หน้าค่ะ บริเวณที่เรากดแป้งลงไปนะคะ ความมันความวาวก็จะหายไปเยอะเลย และด้วยความที่มันเป็นแป้งผสมรองพื้นเนี่ย มันก็จะปกปิดรอยแดงที่หน้าของเราได้ดีระดับหนึ่งเลยค่ะ ก็เปรียบเทียบกันนะคะ มันก็คุมความมันได้ทั้ง2ตัวค่ะ แต่ว่าด้านแป้งฝุ่นเนี่ยจะไม่ได้ปกปิดอะไร ส่วนด้านแป้งผสมรองพื้นก็จะปกปิดค่ะ จากนั้นนะคะ วันนี้เราจะใช้แป้งผสมรองพื้นเบอร์ 10 ที่เป็นเบอร์ที่ขาวที่สุดมาทาที่สันจมูกเป็นไฮไลท์ค่ะ แล้วก็ทาบริเวณกลางหน้าให้ดูสว่างขึ้น เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ อยากจะลองแป้งทุกสีให้เพื่อนๆดูค่ะ และเบอร์ 30 ที่เป็นเบอร์เข้มที่สุดนะคะ วันนี้เราจะมาทาบริเวณกรอบหน้าแล้วก็ไลท์ตรงดั้งเบาๆให้ดูค่ะ สีที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ถึงจะเข้มไปสำหรับเรานะคะ แต่ว่ามันก็มีความอมเหลืองค่ะ และอีกข้างหนึ่งที่ตอนแรกลงแป้งฝุ่นไป เราขออนุญาตลงแป้งผสมรองพื้นเพื่อให้มันดูปกปิดเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ ลงทั้งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นอารมณ์การปกปิดของแป้งผสมรองพื้น Lady AUDREY ค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อค่อนข้าง matte เลย สาวๆผิวมันน่าจะชอบนะคะ ลองไป test ดูได้นะ จริงๆก็ควรไปลอง test เนื้อก่อนนะคะ ว่าชอบไม่ชอบยังไง มีวางจำหน่ายตามนี้เลยค่ะ ส่วนราคานะคะ แป้งฝุ่นไซส์ใหญ่ราคาเต็มอยู่ที่ 590 บาท ส่วนไซส์เล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 289 บาทค่ะ และแป้งผสมรองพื้นนะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 690 บาทค่ะ เราขอแจ้งเป็นราคาเต็มไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีมันจัดโปรบ่อยเนี่ย แล้วแต่ละโปรมันให้ราคาไม่เท่ากัน และอีกช่องทางการซื้อนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งผ่าน LINE แอดหรือว่า Facebook ได้ค่ะ ขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะคะ ที่ช่วงนี้วุ่นๆแล้วก็ลงคลิปช้าไปหน่อย เดี๋ยวเราจะกลับมาทำคลิปแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันแน่นอนนะคะ ส่วนคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ